โอเคครับผม วิ่งไปวิ่งมาดูมาดูมานี้ ไม่มีปลาครับผม มันต้องมาหมายเดิมหมายนี้ พวกมายิงไปหลายวันแล้วหยุดไป กี่วันหยุดไป6 วัน ช่วงที่หยุดพวกเข้ามาซ้ำทุกวันเลย หมดยังไม่รู้ น้ำก็ไม่ดีเลยน้ำก็ ไม่ใสเหมือนทีแรก ขุ่นละ มันต้องรอฝนครับ ฝนชุดใหม่ เราจะรอหรือเราจะกลับบ้านดีเนี่ย เรียบร้อย โอ้มาซัดเลยยิงไวครับผม เอากลางตัวเลยครับผมอยู่เลยครับ ตามสวยตามสวย ตามสวยครับผมตอนนี้ครับผม กำลังลังเลจะอยู่ต่อจะกลับดี ว่าไปคึมๆอ่ะ พี่ก็มาพอดีเลยครับผมโอ้ ยอดผม เต็มไม้เต็มมือครับผมตัวนี้ ก็วางตัวเลยครับ ไม่มีหลุดแน่ โอเคครับผม อากาศไม่ดีเลยฮะ ตัวเดียวเองวันนี้ อากาศปิดลมแรงด้วย พอดีฟ้าไป ตัวเดียว แล้วก็ว่าใหม่ครับผมนะ